ดีครับผม สถานที่อีกหม่องหนึ่งครับที่มามื้อนี้ครับ คือ วัดภูมโนรมย์ครับผม จังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่คือทางขึ้นครับ ครับ ทางขึ้น เบิ่งบรรยากาศทางนี้ครับ ครับผม ของแท้บ่เนี่ยต้นนี่
ต้นน่ะของแท้
แต่ว่าใบ
บ่แท้
แดด
ตอนเขามา ตอนนี้มามันเปลี่ยน เนี่ย ยางมันขาดขาด
บรรยากาศฝั่งพุ้นจะเป็นลาวเลยครับผม ครับผม สะพานลาวครับ ไทยลาวครับ ฝั่ง ทางสะพานทางลาว ก็จักหน่อยก็จะไปอยู่ครับ เป็นสถานที่อีกหม่องหนึ่งที่จะไปครับ เบิ่งก่อนครับ ฝั่งเพื่อนบ้าน ฝั่งลาว ติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ มีคลิปดีๆ นี้แค่นี้ก่อนนะครับ